ขอบคุณเช่นเดียวกันค่ะกับทั้งตัวพี่พุทธผู้กำกับแล้วก็ทีมนักแสดงทีมงานทุกคนเลยค่ะสำหรับหนังที่ดีขนาดนี้หนูเองก็ตามมาตั้งแต่โฟแรกเลยค่ะแล้วก็พอมาจนถึงวัยหนุ่มก็คือว่าเหมือนไว้ใจ พวกพี่ก็คือแค่เห็นชื่อก็อยากจะเข้ามาดูเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ส่วนคำถามอะค่ะคือว่าหนูอยากจะทราบตัวตนของ character ผู้คุมอะค่ะเนื่องจากว่าเหมือนตอนแรกๆที่หนูดูอะค่ะเขาดูเหมือนจะเป็นตัวร้ายแต่พอตอนจบเรื่องแล้วหนูรู้สึกว่าอ้าวเขาก็คนดีนี่นะก็เลยอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วเขาแบบมีความคิดยังไงกันแน่อย่างเงี้ยค่ะ
เอาเอาจริงๆแล้วอะครับผู้คุมอะครับพี่อาที่พี่ท็อปแสดงอะครับพอจังหวะเจอพ่อพ่อบังกัดไปดอกนั้นนะครับเริ่มคิดกับตัวเองแล้วครับที่จังหวะว่าอ่ามึงมีลูกไหมถ้าลูกมึงตายอย่างนี้จะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ตอนที่ขึ้นไปอะครับเคยเคยได้ยินคำว่าแบบ ตีให้ตายมันก็ยังไม่ไม่สำนึกนะครับก็เลย ให้ข้าวแม่งกินทำดีกับมันเลยเงี้ยแต่เขาก็ไม่ได้คิดไปถึงตรงนั้นหรอกก็แค่แบบมันวันสุดท้ายละเดี๋ยวมันก็ต้องไปเจออะไรที่มันหนักกว่านี้ละขี้เกียจตีแม่งละ ให้ข้าวแม่งกินแล้วก็พูดดีๆกับมันดีกว่าเงี้ยประมาณเนี้ยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ โอเค ตอนนี้ยังพอเหลือเวลานะครับทีมงานบอกว่าน่าจะได้อีกสักประมาณ สองสามท่านนะครับ มีมีต่อไหมฮะ ด้านหลัง ท่านไหนอ่ะฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้น เชิญเลยนะครับ น่าจะได้อีกสักประมาณ สองสามท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Hello.
ก็เป็นแฟนคลับทั้งพี่เป้แล้วก็พี่ท็อปนะคะ แต่อ่าคำถามอยากถามพี่พุทธค่ะว่า
หักมุมนะฮะ
รู้สึกยังไง
เรียนเขียนสคริปต์มาซะด้วย
รู้รู้สึกยังไงบ้างคะที่ วันนี้ทำวัยหนุ่มสำเร็จแล้ว จากวันแรกที่โดนปฏิเสธโฟร์คิงหนึ่งมา แล้วก็มีอะไรอยากถาม เอ้ยมีอะไร <laughs> มีอะไรอยากบอกคนรุ่นใหม่ไหมคะ ที่เขาสนใจเรื่องการทำหนัง แล้วก็มี passion เรื่องนี้เหมือนกัน
อ่า
คำถามที่ดีครับ
ก็ผมคิดว่าการมาของโฟร์คิงหนึ่งโฟร์คิงสองรวมถึงวัยหนุ่มมันมันมันถูกที่ถูกเวลาครับ ผมผมผมเข้าใจในสิ่งที่ผมเคยเจอมาเมื่อก่อนว่าเขาที่โดนปฏิเสธหรืออะไรเงี้ยครับ ในยุคสมัยนั้นมันอาจจะไม่เหมาะก็ได้เงี้ยแต่พอมาถึงตรงนี้ที่ที่คนคนผมใช้คำว่าขาดแคลนของที่เป็นอย่างเงี้ยครับแล้วพอมีณช่วงนี้มันก็เลยทำให้อิ่มณช่วงนี้เงี้ยครับส่วน น้องๆที่ อยากจะเป็นผู้กำกับหรือเรียนฟิล์มเนี่ยครับผมขอให้หาลายเซ็นของตัวเองให้เจอแล้วก็มุ่งมั่นแล้วก็บ้าไปกับมันให้สุดนะครับแล้วก็ สักวันหนึ่งก็จะสำเร็จครับอย่าไปอย่าไปกลัวอย่าไปท้อกับสิ่งที่จะโดนปฏิเสธนะครับผมผมกล้าบอกเลยว่าตัวผมเวลาโดนปฏิเสธมาร้องไห้ตลอดแต่ก็คือ พอพี่อังเคิลหรือพี่ต้อมมิเตอร์บอกว่ามีที่นี้เปิดใหม่ผมไปทุกที่เลยครับแล้วก็ร้องไห้ทุกที่ไม่ต้องกลัวครับครับ ครับ
หรือแปลว่าร้องอีกเยอะ
เออ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ทำให้
ขอบคุณครับ
นะครับ
รู้ว่า
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
เชื่อมั่นในสิ่งที่รักสักวันจะประสบความสำเร็จขอบคุณค่ะ
นี
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
่
ครับ
ขอบคุณมากครับครับ
อ่าน่าจะได้อีกสักสองท่านนะครับด้านบนนะฮะ
ผมเห็นแล้วหนึ่งสองสามได้ไหมพี่สามได้ไหม
อ่าได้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 
คนนี้ครับพี่เสื้อเขียวนะหนึ่งสองแล้วก็พี่เสื้อแดงข้างบนนะพี่ใช่ป่ะ
สั้นๆ
โอเคครับ
โอเคขออนุญาตสักสามคำถามสุดท้ายนะครับมา
ครับอ่าสวัสอ่าสวัสดีครับก็
เชิญเลยครับ
อ่าชื่นชมทีมทุกคนนะครับในหนังเรื่องนี้แล้วก็มีคำถามถาม อ่าพี่ผู้กำกับครับในอนาคตอันไกลครับจะมีเวอร์ชัน uncut ออกมาไหมครับ แล้วก็ อ่าอันนี้จากที่ดูมา ส่วนตัวที่ชอบก็คือซีนที่เป็นซีนอารมณ์คุณอ่าคุณพุทธมีในอนาคตมีแผนจะทำพวกเมโลดราม่า นอกจากแอคชั่นบ้างไหมครับ เพราะว่าส่วนตัวเป็น ดูผลงานแล้ว เป็นคนที่ทำซีนอารมณ์ที่สวยแล้วก็มีพลังมาก ๆ ครับ
จริงเห็นด้วยครับมี plan ไหมฮะ
ทำหนังตลกไหมพี่
โอ้โห
จะเอาจริงๆผมจะบอกพี่ว่าแบบ การทำหนังดราม่าพี่มัน มันเครียด <laughs> ตัวผมก็เครียดแล้วมันก็มัน มันเหนื่อยนะพี่แต่ผม ผมมาถนัดแนวนี้แหละ <laughs> ที่ ผมถนัดแนวแนวแนวนี้ที่สุดนะพี่แบบหมายถึงว่าเวลาเขาไปบีฟนักแสดงถ้าถ้าเป็นซีนดราม่าผมผมค่อนข้างที่จะบีฟ
อยู่ใกล้ๆ
ครับ
เออ
ใช่
ต้องใกล้ๆต้องใกล้ๆโอ้โห
ผมจะชอบกระซิบไม่ไม่อยากให้คนอื่นได้ยินว่าเพราะว่าเวลาผมบีบเงี้ยเป้ได้ยินแต่ท็อปไม่ได้ยินแล้วเวลาเขาเล่นกันอ่ะเขาจะไม่รู้กันแล้วมันก็คือของจริงกันเงี้ยครับเราจะไม่ให้เราจะมีอะไรต่างกันที่บีบต่างกันเงี้ยครับ แต่ก็ ถ้า ผมไม่กล้าตอบเลยครับพี่ส่วนเรื่องเรื่องไอตัว Director Cut นะครับพี่อันนี้ ต้องแล้วแต่ทางค่ายเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดจะทำขึ้นมามันก็ต้องมี budget <laughs> ผม จริงๆผมมามีมีตัด ไม่กี่ซีนครับครับอย่างแต่อย่างโฟหนึ่งโฟสองมีมีมีตัดอยู่ประมาณหนึ่งเนี่ยครับเพราะว่าถ้าเกิดจะทำอะไรพวกนี้มามันต้องมี
อ๋อ ครับ
budget
อ่าแต่ว่าจริงๆก็คือเวอร์ชันหนังที่ให้ดูเนี่ยก็คือเกือบ
ต่อเนี่ยครับ
complete แล้วล่ะตัดออกแค่นิดเดียว
ครับใช่ ใช่ครับครับ
โอเคครับผม
ประมาณนี้ครับขอบคุณมากนะครับพี่ครับ
ขอบคุณนะครับมา